วายตายตายมันต้องเป็นเจ๊ไฝเท่านั้นค่ะลูก ถึงจะกล้าเมาข่าวนี้แล้วล่าสุดนะคะ พี่หลิงน้องออม พร้อมด้วยน้องลีน่า น้องหมิว เดินตลาดวังหลังกันแบบชิวๆสวยๆหล่อๆแต่ไม่ใช่เดินธรรมดานะคะคุณ เพราะกางเกงคู่ก็มา เอ้านี่มันอะไรคะ แฟนคลับแซวกันสนั่นหนังยางรัดหัวกางเกงหน่อยไม่รู้ ดึงทุกคลิปจริง ๆ แต่ประเด็นไม่ใช่แค่เรื่องกางเกงคู่นะคะทุกคนคู่หลิงออมทำเอาด้อมม่วงแตกวังหลังสะเทือนเลยทีเดียว คืออยู่ดีๆ มีคนอัพ story IG ลงแฟนตัวเองจ้า หวายอันนี้ไม่ต้องเดาเลยค่ะ ว่าใครเป็นใคร เพราะเห็นแค่ข้างหลังก็รู้แล้วว่าคนของใครฮูฮูฮูพี่หลิงเดินหิ้วถุงของกินเต็มมือ ส่วนยายน้องออมก็เดินตุยตุยเคี้ยวหนุบหนับข้างๆ เดินชิวๆเพราะมีคุณพี่บริการดีๆ ถือให้ทุกอย่าง นี่มันไม่ใช่ moment ธรรมดาแล้วนะลูก มันคือ moment แฟน ดูแลกันชัดๆ แล้วข่าวลือที่ว่าเลิกกัน เจ๊ไฝขอพูดเลยนะ ใครลือมาจากไหน เดี๋ยวเจ๊ตีปากเลย ขอโทษนะคะ เจ๊ขอกลบข่าวด้วยกางเกงคู่กระซีดแต่อุ๊ย มันจะบังเอิญไปไหม หรือจริงๆ แล้วเป็นแผน PR ความรักกันแน่ โอ้ยบอกเลยว่าดอมม่วงจะไม่ตายง่ายๆค่ะ เพราะยิ่งปั่นว่าเลิก ลูกฉันก็ยิ่งลงรูป ยืนยันว่ารักกันดี เห็นไหมต่อให้แม่ๆบางกลุ่มจะเล่นใหญ่ทำเป็นแกล้งปั่นข่าว แต่สุดท้ายคู่นี้คือชนะค่ะ เพราะเขาหน้าชัดหลังแฟนค่ะลูก แต่ไม่ใช่หลิงออมอย่างเดียวที่มานะคะ ยังพกเพื่อนซี้ลีน่าหมิวมาด้วยอีกคู่ โอ้ยอะไรจะขนาดนั้น คือเดินตลาดทีเท่ากับเดิน fan meeting fan service ชัดๆ แต่ลูกขาเจ๊ว่าเพื่อนๆนี่แหละตัวดี เพราะลีน่าหมิวเขาคือคู่ที่เพื่อนๆหมายหัวในงานกีฬาสี คืออยู่ด้วยกันทีไร คนก็คิดไปไกลว่าคู่นี้จะประกาศ ship ไหมนะ แถมตอนเดินวังหลังคือ 4 คน4 character พี่หลิงหลิง พระเมสุดเท่หิ้วถุงของกินให้แฟน น้องออม เคะสายกิน ขี้เล่นแถมสนมา ลีน่าเพื่อนซี้สายฮาคอยเป็นคนดันเรือให้ไปต่อ หมิว เพื่อนรักสายกีฬาสีที่แม่แม่แอบจิ้นไม่เลิก โอ้ยนี่มันแก๊งคาราโอเกะวังหลังชัดๆค่ะลูก ประเด็นคือมีคนถามเจว่า แล้วสรุปหลิงออมจะประกาศคบไหม เจ๊ตอบเลย ไม่ต้องประกาศหรอกค่ะ เพราะคนมันประกาศด้วยการกระทำไปแล้วลูก ลง story ข้างหลังแฟนเท่ากับประกาศแล้วก็ซีแต่ถ้าเมื่อไหร่มีการประกาศกันจริง ๆ วันนี้แฟนเรานะ ดอมม่วงจะแกล้งตกใจให้ก็ได้ค่ะ แกล้งเป็นลม แกล้งตกเก้าอี้กันให้ทั่วทั้งด้อมเลยนะคะ คุณผู้ชม แล้วถามจริงนะลูก ใครมันจะเลิกกันคะ ขนาดกางเกงยังใส่กันเป็นคู่ ยังตัวติดกันไปทุกที่ ความรักก็ตามไปทุกตลาดเหมือนกันเลยจ้า สรุปนะคะ หลิงออมคือตำนานรักแห่งตลาดวังหลัง ไม่ว่าจะเจอดราม่า เจอข่าวลือ เจอแม่แม่ปลอมปั่นแค่ไหน คู่นี้ก็ยังรักกันดี และยืนยันด้วยกางเกงคู่ ถุงของกิน story รูปแฟนรัวๆวังหลังแตกอีกแล้วจ้ เจ๊ไฝขอ confirm ข่าวเลิกกันนี่คือข่าวปลอมค่ะลูก โอเคค่ะ เจ๊ฝากไว้เลย ใครจะปั่นต่อก็ปั่นไป แต่เจ๊จะปั่นความรักเขาให้แรงกว่าเดิม เพราะนี่คือหลิงออมค่ะคุณผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เจ๊ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ